ทิ้งบอลยาวครับ ฝากไว้อีกซานพักดีเกาเอาตรงนี้เข้าไม่ได้เลยครับอีกซานฉีกเลยครับตรงนี้อีกซานจี้เข้าในไปแต่ว่ามีตัวตามอยู่โอ้โหแล้วล้มตัวบล็อกครับเป็นรัตนากรนะอ๋อเป็นทางพีรดลนะครับ
โอ้โหแต่
เป็นซ้ายของทางชวัฒน์วีรชาตินะครับ เปิดโค้งยัดเข้าในไปลุ้นแต่ว่าลุกดีเล่นโลได้มาโอ้โหหนึ่งศูนย์เลยครับตรงนี้โอ้โหเปิดอย่างสวยเลยครับสารัตยิงไม่ต้องจับขึ้นนำเฉยเลยครับบีจี
โอ้โห แหม ลูกนี้นี่ ลูกสูตรของ บี จี แล้วทำก็ได้อย่างยอดเยี่ยมมากๆนะครับ สารัตอยู่เย็นประตูที่สองเขาในฤดูกาลนี้ครับ โอ้โหโดนหลอกสนิทเหมือนกันนะครับ กองหลังเกมรับของทางบุรีรัมย์ ดูครับเปิดมาโรยๆแล้วโอ้โหวิ่งเข้ามาอัดตรงนี้นี่วางเท้า แปเต็ม ด้านข้างมากๆนะครับโอ้โหหมดสิทธิ์เลยศิวรักษ์ เนี่ยครับโอ้โหแปเน้นๆเข้าไปเลยครับแล้วตรงนั้นเนี่ยมีแค่สารัตอยู่คนเดียวด้วย โอ้โหยอดเยี่ยมจริงครับลูกนี้ ประตูขึ้นนำของ บี จี อื้อหือ มาได้ก่อนนะครับโอ้โห ซึ่งสิบห้าเกมของอิชิอิที่มาคุมบุรีรัมย์นี่เป็นเกมที่สิบหกนะครับนี่เป็นเกมแรกที่ โดนคู่แข่งนำเป็นครั้งแรกนะ